นั่งกระเช้าที่สกายแคป เดินโชว์ความหล่อที่สกายบริดจ์โอ้โห นี่ก็เท่เกิน จะไปโดดน้ำตกเจ็ดชั้น เดี๋ยวมันโดดได้ที่ไหนเล่า ออกมานั่งรับลมให้แดดส่องตากับภาพตรงหน้าพระอาทิตย์ตกแสนสวย และทั้งหมดนี้คือลังกาวี มาเลเซีย
สวัสดีครับทุกคนแหมคือจริงๆแล้ววันนี้นะฮะเรายังคงอยู่ที่เกาะลังกาวีนะครับหลังจากที่พักผ่อนเอาของขึ้นไปเก็บเรียบร้อยปั๊บจุดแรกนะที่เราจะพาไป
Underwater World
ที่นี่มันมีความพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอะ
มันจะมีอุโมงค์ใต้ท้องป่า เราจะไปดูปลาฉลามตัวใหญ่ๆใต้ท้องมันว่ามันเป็นยังไง
อันนี้ตัวจริงใช่ไหม
ตัวจริง ตัวจริงเลย
Underwater World ลังกาวีเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมของชาวมาเลเซียและก็ชาวต่างชาติมากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่มาเที่ยวที่เกาะลังกาวีแห่งนี้ แล้วไม่ได้มาเที่ยว Underwater World ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ เพราะด้วยที่แห่งนี้เนี่ยเขาได้มีการรวบรวมพันธุ์สัตว์เอาไว้อย่างมากมาย โดยเฉพาะน้องแพนกวิน น้องอุ๋งอุ๋งฮะหรือว่าแมวน้ำเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยังมีปลาตัวใหญ่ๆนะ รวมไปถึงน้องฉลามอย่างที่พี่ฟิงค์เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะครับให้เราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลย ซึ่งราคาค่าเข้าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ริงกิตสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กๆเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ริงกิตนะครับ อันนี้คือราคาสำหรับ Walk in นะครับ แต่ถ้าหากเราซื้อออนไลน์ ราคาเนี่ยก็จะลดเหลือ สี่สิบห้า ริงกิตสำหรับผู้ใหญ่ และการเดินทางมาที่นี่ถือว่าสะดวกสบายครับ สามารถเรียก Grab มาได้เลยครับ
อุ้ย snake
น่ารักไหม
น่ารักไหมพี่กล้าจับไหมกล้าจับไหมแต่ว่ามองไกลๆได้ใกล้ๆอย่างเงี้ยได้
ไม่น่ารัก ไม่กล้า ได้ได้ ได้ได้
อ๋อโอเค อุ้ยโอ้ยกบอะไรอ่ะ
นี่ไงตัวกบเนี่ยเป็นแอฟริกันเป็นพันธุ์ของ African Giant ซึ่งจะมีตัวใหญ่มาก
นี่ถ้าไม่ดูใกล้ๆนึกว่าเป็นเรซินเพราะตัวมันเลื่อมเหมือนเหมือนของปลอมมากเลย
ไอตัวเนี้ยน่ารักมากเลยผมชอบเขามากเลยชอบส่วนตัวเลยชอบแบบเอามาเล่นกับมืออย่างเงี้ยเลย
ผม เหรอ โอ้ยผมโคตรกลัวเลย
ดูดูน้องสิแบบน้องแป๋วๆน้องน่ารักก็เล็บเขาอะไรเขาเนาะแต่จริงๆแล้วน่ารักมากเลยน้องเป็นแบบ
เออ ใช่
friendly friendly สุดๆเลยตัวนี้เป็นพันธุ์มังกรบอยลองดูดีๆสิเป็นความแบบเป็นมังกรเลย
โอ้ อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้ไอไอไอนี่ดูไฟฟ้าเหรอเนี่ยนี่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 มาแล้ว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 
ด้านล่างก็จะมีกระเบนก็จะอาศัยอยู่ร่วมกัน
ฟลามิงโกฟลามิงโกอุ้ยนอนเขานอน
ทำไมฟลามิงโก้ถึงนอนแล้วเอาขาข้างเดียว
ผม ยืนขาเดียวถ้ายืนสองขาแล้วจะถ่ายน้ำหนักไม่เท่ากัน
อ๋อ อารวาน่านี่มันมาหาเราแล้วมันมาจากเซาท์แอฟริกามันเป็นปลามงคลของคนจีนจีนชอบ
อ๋อใช่ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนอันนี้ปลาเป็นปลาหมอสีถ้าเราดูถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะไม่มีหงอนอยู่อยู่ด้านบน
โอ้เป็นเรนโบว์เลยอ่ะ อ๋อ นี่ฮะแมวน้ำครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยป่ะ
ใช่ครับน้องแมวน้ำตัวนี้คือแสนรู้มากยิ่งเห็นเด็กๆยิ่งชอบเล่นใหญ่เลย
อยู่ไหนลูกมาเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
สงสัย สงสัยบอยไม่เด็กแล้วมันเลยหนีไป
เฮ้ยอยู่ไหนอะไปแล้วเหรอตัวนี้นี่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 มาแล้ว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 อ๋อมันมีถ้ำเข้าไปข้างในจริงๆเขาจะมีรอบการให้อาหารด้วยนะแต่เสียดายเนี่ยเราพลาดไปแค่เสี้ยวนาทีเองนี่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 โชว์ก้นโชว์ก้นโชว์ก้นโชว์หางให้ดูแต่ว่าที่นี่เราไม่ได้มีโซนโชว์สัตว์
มาแล้วมาแล้ว เราจะคือโชว์ก็คือโชว์ในตู้เลย
ตัวเบอร์เริ่มแต่พลิ้วมากเลยอะ โอ้นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะเพนกวินแล้วมีเป็นฝูงอ่ะในนี้ที่พี่ๆบอกว่ามีสองสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ดูเหมือนเขาจะแบบไซส์แบบ mini mini หน่อยนะ
ยิ่งช่วงแบบว่ารอพร้อมที่จะโชว์นะกระโดดไปนู่นไปนี่ให้เราเห็นเลยว่าน้องเขามีความสนุกมาก
แต่เห็นแบบนิ่งๆเนี่ยน่าจะแบบโดนอาหารกันหมดแล้วมั้งเนี่ยนอนพุงป่องเลยเนี่ยดูดิโอ้นี่พันธุ์นี้เห็นแล้วนึกถึงไอ้หนังเรื่องมาดากัสการ์โอ้คิ้วโด่งมากเลยลูกเลยทุกตัวเลยอ่ะอ๋อแต่ที่นี่จะมีแค่สองสายพันธุ์
ใช่ สองสายพันธุ์ครับลักษณะของการยืนของเขาเขาสามารถยืนอย่างเงี้ยนะ ได้ทั้งวันเลย
ตู้นี้นี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นฮะนี่นี่นี่อยู่ข้างบนเราก็มีฮะอันนี้มันคล้ายๆกับอุโมงค์อ่ะ
ตัวนี้จริงๆแล้วมันคืออุโมงค์ที่สร้างขึ้นมาคือหมายถึงว่าเราจะได้เห็นปลาทุกๆสัดส่วนเมื่อก่อนก็จะมีปลาฉลามด้วยดูบอยลองดูตัวเต่าตัวนี้สิเป็นเต่าทะเลตัวใหญ่มาก
อ๋อฮะ อ๋อ นี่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  มันได้สัมผัสใกล้ๆเนาะแล้วมันเห็น detail ทั้งเนื้อทั้งกระดองทั้งเกล็ดของมันเนี่ย นี่นี่ตู้นี้ขวัญใจน้องๆเขา โอ้วิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้วสองตัวสองตัวสองตัวดูดูดู เออเวลาเข้ามาก็จะมาเป็นฝูงเลยนะถ้าหายหายเป็นฝูงเลยนะ นี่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  โอ้มันรู้สึกมันจะชอบพ่อเป็นพิเศษนะเนี่ยชอบพ่อชอบพ่อ
ออกจาก Underwater World มาแล้วนะครับ เราก็ขับรถขึ้นมาที่ทางฝั่งซ้ายของเกาะครับ มาที่พาโนรามาลังกาวีสกายแคปและสกายบริดจ์ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆของเกาะลังกาวีนะครับ แถมเป็นเจ้าของสถิติ World Record ที่ Sky Cab ชันที่สุดในโลกที่ตั้งฉากชันขึ้น เก้าสิบ องศา บอกเลยฮะว่าเสียวทั้งตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงครับ และข้างบนนะ เราจะมองเห็นทั่วทั้งเกาะแห่งนี้เลยล่ะครับ
ไปครับตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้น Sky Cab กันนะครับก็เข้าได้หลากหลายช่องทางอยู่ที่ว่าคุณซื้อบัตรแบบไหน กระเช้าหนึ่งนั่งได้กี่คนนะครับ
หกครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นแรกก่อนชั้นแรกเนี่ยมันเหมือนว่าเราไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นยังไงมาแล้วครับของเรา
ไปแล้ว ไปได้เลยนะครับไปเลยครับไป พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเฮ้ย
พร้อมครับไปแล้วครับ
เฮ้ยมันเริ่มเร็วครับเฮ้ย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 โอ้ออกตัวไวเว้ยเอ้ยอันนี้อันนี้ใกล้หรือยัง
นี่แหละครับ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้เลยครับ
อ๋อนี่อินซีหรือเปล่า
ใช่ครับผมมันชื่อว่าสะพานนกอินทรี
ใช่ไหมฮะ
Eagles Bridge ลังกาวีคำว่าลัง ลัง adalah L A N G นั่นก็คือแปลว่านกอินทรีของภาษามาลายูเกิดเราเดินทางไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือเที่ยวชมธรรมชาติ เราก็จะเห็นนกอินทรีจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์สีขาวพันธุ์สีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับ เยอะแยะมากมายเลย
ครับอ๋อ โอเค แล้วนู่นฮะที่เราเห็นแต่ละเกาะแต่ละเกาะตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของลังกาวีหมดเลย
ลังกาวีทั้งหมดเลยครับ จริงๆแล้วเกาะลังกาวีเนี่ยประกอบได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า เกาะ แต่มีเกาะที่คนอยู่จริงๆอ่ะอยู่แค่ สาม เกาะ เกาะที่ หนึ่ง คือเกาะลังกาวีคือเกาะแม่ ทุกอย่างก็จะอยู่ที่เกาะแม่ แต่ว่าอีกเกาะหนึ่งจะเรียกว่าเกาะรีบ็อก เกาะรีบ็อกเนี่ยก็คือทุกคนจะไปปีนเขาไปดูธรรมชาติ อีกเกาะหนึ่งก็เรียกว่าปูเลาตูบา เลี้ยงแกะเลี้ยงวัวครับ
ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้ห่างจากตัวเกาะแม่มากอ๋อ
ไม่ได้ห่างจากเกาะ
มาครับตรงนี้เราไปยังไงต่อฮะ
อันนี้คือเราสามารถที่จะแบ่งออกเป็นการเดินทางได้สองทาง เราต้องขึ้นไปข้างบนจะมี station อันที่หนึ่งแล้วก็ station อันที่สอง ระหว่างสอง station จะมี station ความน่ารักนิดนึง คือเป็นกุญแจที่เอามาคล้องคู่กัน เป็นกุญแจแห่งคู่รัก
อ๋อ
ถ้าเกิดเราจะเดินทางไปที่ Sky Bridge ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่รวมอยู่ใน Sky Bridge ต้องไปซื้อตั๋วเพิ่มนิดนึง
จ่ายอีกสามริงกิต
สามริงกิต เราสามารถที่จะเดินทางไปสาย Sky Bridge ได้สองทางหนึ่งเราเดินเป็น hiking หน่อย ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที
ครับ
หรืออีกวิธีที่สองที่เรากำลังจะทำก็คือ นั่งรถลิฟต์ลงไปแล้วก็ถึงเลย
จัดไปข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมโอเค
แผนการของเราคือเราขอเดินไปก่อนได้ไหม
ด้านหลัง นี่ไง
เราขอเทลดีกว่า
เราขอ trail เพราะว่าจริงๆ ข้อเข่าเราคือดีเลย
<laughs> คืออยากให้ทุกคนได้เห็นไงว่ามันมาจุดเนี้ยมันก็ได้สองอย่างเนาะเอาจริงๆเดินก็โอเคไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูหน้าคนนู้นดิ <laughs> เจอนักท่องเที่ยวฟิลิปปินส์หอบเข้าใจแล้วไอ้ที่เราไม่หอบเพราะเราเป็นขาลงไงตอนเนี้ยเรายังสบาย่ก็มีจุดพักให้
ใช
นู่นว้าวอันนี้เพิ่งเอียงเมื่อวานเรื่องมาเสาตรงกลางเนี่ยแหมเขารับประกัน
เอาเรากันออก
นานถึงยี่สิบปี
นี่เราได้รับการจาก Footbridge Award Panorama Beach ด้วยนะครับผม
โอ้
แล้วก็ได้ Prix Asia สองพันห้า
รางวัลมาเต็มนะครับการันตีได้ เฮ้ยแต่
บอยบอยรู้สึกมันมันแบบแผ่นดินไหวหน่อยไหม
ใช่ก็เลยจะบอกอยู่ว่ามันโยกได้ ว่ามันโยกได้ไม่หน่อยนะครับเนี่ย
เนี่ย
เห็นป่ะเป๋เลยเห็นไหม
เนี่ย เป๋เลยอ่ะ
น่าจะเป็นพัดลมเนาะแต่มันปลอดปลอดภัยนะปลอดภัยนะ
พัดลมพัดลม ปลอดภัยปลอดภัยการันตีโดย local มาเลเซีย
<laughs> ขึ้นมาแล้วนับร้อย ตรงนี้นี่ประมาณสักกี่ปีได้ฮะ
สร้างขึ้นมา สองพันสิบห้า ไม่ถึง สิบ ปี อันนี้ก็จะเป็น ซี ทู
ยืนได้แต่ให้ถอดรองเท้า
ให้ถอดรองเท้าหน่อย ลองดูลองดู
เหยียบได้อ๋อโอเค ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ แต่จริงมันน่าจะเป็นแบบไอ้นี่หมดเลยเนาะ
เป็น ซีทู ทั้งหมดเลย
อ๋อ สุดปลายทางแล้วครับผมวิวสวยมากเนี่ยฮะ เรามองเห็นบรรยากาศที่เป็นแบบมุมหนึ่งก็ฝั่งเป็นแบบทะเลนะอีกมุมหนึ่งก็เห็นเมืองเห็นภูเขาโอ้อากาศดีฮะอากาศเย็นสบาย โอ้ อันนี้คือสุดทางแล้วนะฮะหลังจากนี้เราก็จะเดินกลับทางเดิมที่เรามา ขออนุญาตสูดอากาศแป๊บนึง
A few moments later.
โอเคเข้าใจความหอบคือ บอกก่อนตะเกียเรารอลิฟต์แต่มันคิวยาวมากคงจะรอไม่ไหวก็ขอเดินกลับทางเดิมซึ่งเป็นทางที่เขาหอบกันตะเกียเป็นยังไงล่ะโอ้สบายมากเลยนี่
สบายมาก
โอ้แข็งแรง
ไม่ใช่
<laughs> โอ้ ทั้งสวยทั้งเหนื่อยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนั่งสกายแคปลงไปยังจุดแรกเลยที่เราขึ้นมานะครับสภาพ
เหนื่อยจริงแต่สวยจริง
สวยแบบเหนื่อยๆสกายแคปแบบยาวๆ
ใช่ครับสูดลมอากาศหายใจ
อันนี้คือ ทรี ดี Art นะครับ จะไปดูพวกภาพสามมิติที่เราสามารถถ่ายรูปคู่กับเขาได้ เข้าเท้าเปล่าแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะมีจุดให้เรายืนก่อนนะ แล้วก็ให้คนไปอยู่มุมนู้น เดี๋ยวไปดูว่าเหมือนหรือเปล่า เอ้ย ลายหยดน้ำเหมือนน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นางเงือกนางเงือก เหมือนไหม ดุกดิกดุกดิกเหมือนน่ะ เราไปเล่นเซิร์ฟดีกว่า เฮ้ยเซิร์ฟเหมือนเลยอะเซิร์ฟเหมือนเลยเซิร์ฟเหมือนเซิร์ฟเหมือนโอเค โอ้โหทอเข้ามา ไปยกค้อนกันหน่อยเวนิส Japan เนี่ยฮะเขาบอกอีกห้องหนึ่งนะที่มีความสำคัญเหมือนกับจะมี light and sound อ่ะ เป็นทั้งแสงสีเสียงนะน่าจะอลังการน่าดูอ่ะพามาดูห้องนี้ที่สุดของที่นี่แล้วถามว่าทำไมผมต้องใส่เสื้อขาวมาก็เตรียมการความพร้อมมานะจ๊ะ ว้าวนี่ฮะเป็นห้อง black light ครับใครที่ใส่แบบสีขาวๆมาเดี๋ยวมันจะสะท้อนเป็นสีเนี่ยฮะฟ้าๆแบบเนี้ยฮะหน้าผมไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นเสื้อก่อนแล้วกัน โอเคครับ เรียบร้อยเป็นห้องที่เราซื้อเป็นแบบว่าตั๋วรวมนะ ก็ควรจะเข้า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อตั๋วรวมก็มาซื้อแยกได้นะ ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบ ทรี ดี Art ของเขาอ่ะ สวยแบบไม่จกตา ถ่ายได้ทุกมุม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะมาห้องนี้แนะนำลองใส่เสื้อสีขาวๆหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อด้านนอก โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาหาความชุ่มฉ่ำกันหน่อย เรามาอยู่กันที่เตเลกาตูจูเนี่ยฮะ ด้านในเป็นน้ำตกนะครับ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในลังกาวีฮะ เพราะว่ามีถึงเจ็ดชั้นด้วยกันนะฮะ แต่เขาบอกว่าน้ำมันใสมากเย็นมาก ผมก็เลยอยากจะมาท้าพิสูจน์ความเย็นกันหน่อย มันจะเย็นสดชื่นขนาดไหน เราเดินมาสักพักหนึ่งเจอสองทาง ซ้ายแล้วก็ขวา น้ำตกอยู่ฝั่งโน้นนะ ที่นี่ยังคงเป็นความธรรมชาติมากๆเลยนะฮะ คือต้นไม้ก็เยอะ อากาศเย็นสบาย เขาบอกใครที่เคยมาก่อนอันนี้บรรยากาศก่อนโควิดนี่คึกคักมากเลยเหมือนกัน มีซิปลง zipline ให้เล่นนะ ขายของขายของแม่ค้า happy แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบนะหลังโควิดมา เจอกันทุกพื้นที่ เจอกันทั่วโลก นู่นนู่นนู่นเริ่มเห็นแล้วฮะ น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาจุดที่มันแบบเป็นแอ่งกันเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนม่านน้ำตกลงมาแบบนี้เลยนะ เฮ้ยขวามือหรือเปล่า แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็น เดี๋ยวผมให้ดูกันพร้อมๆกัน โอ้ เน่ตรงกลางลำธารเลยนู้นฝั่งนู้นครับอู้ น้ำใสมาก ว้าว
ตรกาตูจุ Waterfalls หรือว่าที่ชาวมาเลเซียเนี่ยเขาเรียกกันว่าน้ำตก เจ็ด ชั้นนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับพาโนรามาลังกาวีสกายแคปเนี่ยแหละครับ ขับรถออกมาแค่ หก นาทีก็ถึงแล้วครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีน้ำตกทั้งหมด เจ็ด ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป แต่ก็ต้องแลกด้วยระยะทางที่ต้องเดินขึ้นด้วยนะครับ แต่คนหนุ่มอย่างเราเนี่ยนะฮะแม่ขอเลือกแค่ชั้นหนึ่งดีกว่าครับ เพราะจะได้ถ่ายรูปกับวิวน้ำตกที่ตกลงมาด้วยความสูง ยี่สิบสาม เมตรครับ แถมได้เล่นน้ำเย็นๆอีกด้วย และเพื่อนๆที่อยากจะมาลองพิชิตน้ำตก เจ็ด ชั้นแห่งนี้นะครับ ผมได้ถามพี่ฟิกไว้ให้แล้วว่า แต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะมีทั้งบ่อน้ำสะพานวิวสูงๆสวยๆรอต้อนรับอยู่นะครับ และถ้าหากใครมาเที่ยวและขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยฝากรีวิวเอาไว้ในคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาอ่านกันด้วยนะครับ
นี่ฮะสวยมากๆครับเอ๊ะตรงนู้นก็ปีนไปถึงได้ไหมเนี่ยน่าจะได้เนาะพี่เนาะไปไปลองดูลองดูลองดูแป๊บเดียวผมจะพยายามไปให้มันใกล้ต้นน้ำที่สุดนะมันเป็นสไลเดอร์ลงมาเลย ฝั่งนี้ฮะ น่าจะลื่นมาก โอเคได้แค่นี้เพราะตรงนี้ก็จะลื่นมากเลย โอ้ โอ้ สดชื่น โอ้โห เดี๋ยวพาเข้าไป คือตรงเนี้ยมันก็แต่ว่าอันตรายก็นิดนึงนะแต่ต้องระวังโอ้น้ำแรง ต้องเอาขายันไว้อะเออ ได้แค่นี้ได้แค่นี้โอ้โห โอ้โหน้ำแรงโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับอาบน้ำเปลี่ยนชุดดูสิคนไม่ลงสบายสบาย <laughs> โอเคสดชื่นสดชื่นโอ้ผมว่าใช้ได้เลยนะยิ่งขึ้นไปตรงนู้นนะพี่ปิ๊กบอกเลย
ครับ
โคตรมันเลยอ่ะเพราะว่าอะไรไหมมันจะเป็นแบบร่องน้ำลงมาพอดีอ่ะให้ขาเรายันได้นะมันเหมือนโดนนวดอ่ะน้ำมันตกใส่ไหล่แล้วมันตกใส่หลังโดนนวดโอ้ชุ่มฉ่ำมาก
อืม สบาย
ครับเราเดินทางขอบโอ้โอเค thank you very much ขอบคุณ เราได้พลาสติกขอเขาครับคุณป้าใจดีมากเลยครับ เนี่ยฮะมาเที่ยวก็ง่ายฮะคนก็ยังน่ารักด้วยใจดีมากๆเลย
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำหรับยามเย็นแบบนี้นะครับพี่ฟิกก็ได้ขับรถพาพวกเรามายังจุดชมแสงพระอาทิตย์ตกแบบ exclusive แบบนี้แหละครับทำไมถึง exclusive นั่นแหละครับก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเขารู้นะฮะหากคุณไม่ใช่คนพื้นที่ก็น้อยคนที่จะรู้นะครับแต่ใครก็ตามที่นั่งเรือจากเกาะหลีเป๊ะมาที่ลังกาวีแห่งนี้คุณก็จะเห็นประภาคารแห่งนี้แน่นอนฮะเพราะตั้งอยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเลยโดยจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเวลามองออกไปแล้วเนี่ยก็เห็นเกาะสองเกาะแล้วก็จะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยตกแทรกระหว่างกลางของสองเกาะนี้จุดตรงนี้เขาชื่อว่าเปรดานาคีไลท์เฮาส์นะครับเพื่อนๆก็สามารถปักหมุดขับรถหรือว่าจะนั่ง Grab ตามมาได้เลยครับตอนนี้ยังเข้าฟรีไม่เสียตังค์นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะฮะเขาอาจจะมีการเก็บค่าเข้าก็ได้เพราะมันสวยจริงๆครับ
นี่เห็นเรือยอชต์เยอะมากครับเช่ามาแล้วก็ออกมาเล่นกลางทะเลแบบนี้ฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะฮะแสงที่แบบสวยงามส่งท้ายในวันนี้ครับก่อนที่เราจะกลับไปพักผ่อนกัน สวยไหมล่ะฮะผมว่าสวยนะเอาจริงๆบรรยากาศทุกอย่างเนี่ย perfect มากเลยด้านหน้าเราเป็นภูเขานะฮะแล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นแบบนี้คือใครก็ตามที่มีโอกาสมาที่ลังกาวีแห่งนี้นะครับนี่แหละฮะที่ผมบอกแล้วว่านี่คือMalaysiatrulyAsia อย่างแท้จริงครับ อาหารมาแล้วครับสั่งไปประมาณสักหกอย่างอย่างเช่นไข่เจียว
ไม่ใช่ มันคือไข่เจียวหอยนางรมต้องมีซีฟู้ดจานที่สองแนะนำแนะนำนี
ผัก โอ้ยให้เยอะมากอ่ะผัดหอยลายเขาบอกว่าไม่เหมือนกับของไทยนะ
่ หอยลายผัด ไม่เหมือน มันเป็นสไตล์มาเลเซียที่ทุกอย่างเป็นเครื่องเทศเลย แต่ว่ามันจะเป็นเครื่องเทศที่กลมกล่อม
และอันนี้อันนี้คืออะไร
นี่นะเป็นกะปิครับเป็นกะปิเลย
เป็น เป็นกะปิใช่ไหมฮะ มาแล้ว
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
โอ้ เราก็บอกเขาเนาะเอารสชาติแบบสไตล์แบบมาเลมาเลอ่ะโอเคอาหารมาแล้วเดี๋ยวไงขออนุญาตรับประทานกันก่อนแล้วกัน
ครับผม
โอเคลุย โอ้โหอิ่มท้องมากเลยฮะ คือวันนี้บอกเลยว่าหนักพอสมควรแดดมันก็ร้อนด้วย แต่ว่าทิ้งท้ายกินอะไรแบบแซ่บๆแบบนี้รู้สึกว่ามันมีกำลังมากขึ้น ภาพรวมทั้งหมดอร่อยมากเลย เราวันนี้เราสั่งไปหกอย่าง มีทั้งแบบว่าไข่ใส่หอยนางรม แล้วก็มีหมึกมะนาวอร่อยนะ แล้วก็ทานง่ายด้วย แต่ผมเชื่อว่าคนที่อยากจะได้อะไรแบบแปลกใหม่นะซีฟู้ดสไตล์มาเลเซียที่เนี่ยใช่เลยที่สำคัญเนี่ยนะฮะราคาสบายกระเป๋านะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฝากท้องแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปทานอะไรกันต่อไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามแต่ขอนอนก่อนนะฮะวันนี้เหนื่อยจริงๆราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกัน